เฮ้ยมีสองคนลงว่ะ
ลงตึกวายเหรอ
เออ
กูละขึ้นวะล่าดิพี่
I need a weapon.
พร้อมยังอ่ะ
พร้อมดิ
กูยังไม่พร้อมแป๊บหนึ่ง ผมต้องคุยกับสองก่อนนะครับ อ๋อไม่มีเพื่อนสองตอนนี้ เฮ้ยกูมีรถเบียร์เดี๋ยวเอารถไปแทงมันเอ้าแล้วทำไมวงไม่มาวะอ๋อเครื่องบินยังไม่ไป
มาดิพร้อม
มามามามีรถอยู่
มา
วงไปบนว่ะ
ไปแน่เลย
งั้นมันยิงเรียกแล้ว
ฆ่าไอ้พวกนี้ก่อน น่าสงสารพวกนี้จังเลยพี่ มาเจอเราตอนหมดจริงๆ
ก็ว่างั้นอะ
ตึกนี้ตึกนี้ ตึกข้างๆก็มี M4 นะ
ข้างเฮ้ยไม่
M4
ไอเบียร์ซ้ายมี
ซ้ายไหนวะพี่ ผมเข้ามาชิดแล้ว
อะโดนคิวอะโดนคิวอย่ายิงเขาอะโดนคิว เอาเบียร์พี่เบียร์อย่ายิงนนท์
โอ้
เป็นไงบ้างเบียร์
ขอโท ษ ขอโท
พี่เบียร์
ษ
ทำไมวะ
ขอโทษ
พี่เบียร์
ขอโทษเรื่องอะไร
ขอโทษครับไม่มีขอโทษครับขอโทษจริงๆครับจากใจเลย
ไม่เป็นไรเอาไว้เจอกัน
ครับ โอเคครับไว้
สวัสดี
โทษเรื่องไหนวะเบียร์
ขอโทษครับ ไม่สาวๆพี่เขาบอกอย่ายิงหนูเลย เขาบอกอย่ายิงหนูเลยแต่เขากราดปืนใส่ผมไม่พักเลย
โอ้โห โดนลัด อ๋อไม่ใช่
ไป
อะไรนะเบียร์ยังไปยิงผู้หญิงเหรอ
ใช่เขาบอกอย่ายิงอย่ายิงเลยแต่เขากดปืนไม่พักเลยผมก็ไม่รู้จะหยุดยิงตอนไหนเหมือนกัน
Oh yeah.
นิสัยไม่ดี ทำร้ายผู้หญิงได้ลงคอ
เบียร์ 11
พี่เคยจับตูดพี่โคกตอนฉี่เหรอครับใช่ครับผมก็จับตูดแล้วก็บอกแม่ทำไมตูดแน่นจังขอบคุณพี่มาร์ทดาว100
ชาติชั่ว
ดวงด้วยนะครับ
เบียร์ทำร้ายผู้หญิงครับทุกคนเบียร์ทำร้ายผู้หญิงครับ
ผมก็อยากหยุดยิงเหมือนกันแต่เขาไม่หยุดยิงผมสักที
ไปอีกสักรอบ พิสูจน์ว่ามันไม่มีใครกล้าดักเราหรอก
เขาบอก ใช่ โอ้โห
อ๋อ
ชนตกนะ
ที่แม่งก็โล่งตั้งเยอะ <laughs> หินมีอยู่ก้อนเดียวก็ยังจะชน
เทพอะเทพ โคตรจะโก้
ยอดเลย
มีดาบสอง ผมชาร์จทุกตี้เลยนะพี่ก่อนลง
เออ คือเราเล่นแบบไม่ต้องสนใจอะไรเลยเว้ยเจอคือชาร์จยังไงมันก็แตก
หมายถึงมันแหละแตกอะ ใช่มันปะ ฮัลโหล
มันน่ะแตกเราไม่แตกหรอก
เออจัดไป แค่ได้ยินแบบนี้ก็สบายใจ
แตก มีคนลงโพชัวร์กูมั่นใจเบียร์
ได้เลย
แม่ ขนมปังล่อซื้อ
ยิงสาวก็ได้เลย ผมมีตาพี่
มีคนลงปะวะ โหเงียบกริบเลยวะ ล็อกซอกล็อกซอก ทำไมแม่งไม่มีใครกล้าลงโพวะ
อืม
หรือว่าเรามา
อืม
อาจจะใช่วะ ไอเบียร์มึงมีคูณแปดเหรอเอามาให้กูดิ
แล้วไม่ถามอ่ะ
มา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  เวนพกคูณแปดไว้ไม่ยอมตอบ ดีนะกูมีจิตสัมผัส
พี่ไม่ถามผมเอง ว่าจะเก็บใช้ทำไม
อ่ะแล้วมึงมีคูณแปดใส่อะไรวะ
อ้าวเปล่าเก็บไว้เฉย
เดี๋ยวเจอมินิค่อยเอาคืนแล้วกัน
ๆไม่เอาใช้เถอะถ้ามีคา
เกียไม่มีคนเลยเบียร์
เครื่องบินมันไปทางขวาพี่ คนมันไปลงไมต้ากันปะ
เออจอร์ดเปล่าจอร์ดเปล่า
ไม่มีก็แย่ละปืนจานไปเอาปืนจานเร็วพี่ก็
มีแล้วเบียร์ ไหนวะหาอยู่หาอยู่
เร็ว
ดิกูเปิดน็อกให้เดี๋ยวกูเปิดน็อกให้กูมีทนาย
ชาร์จ ชาร์จ
ชาร์จบ้านอะไรยิงกูมีทนาย
หันมา
มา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 
เดี๋ยว หันมาหาฉันหน่อย
ชาร์จก็ชาร์จ อยู่ไหนวะ
นี่ไงพี่ข้างๆ
โอ๊ยโอ๊ยเจอแล้วเจอแล้ว กูโดดให้กูโดดให้
โอ้
ยูฮู
โห โคตรฉลาด
อะไรวะ พูดจาไม่ดีเลย
แต่จะบอกว่ายิงไม่โดน
กูไม่ช่วยไว้มึงแตกแล้วเบียร์
ผมไม่แตกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ได้ของแป๊บ
ไป
มันอยู่จอร์ดกันเยอะไอเบียร์เชื่อกูไปเครื่องบินไปจอร์ด
จอร์ดเหรอ พี่รู้ได้ไงวะ
เออ รู้ เบียร์มี M27 นะตรงเนี้ย
เดี๋ยว ปืนเหี้ยอะไรวะพี่ M27 ไม่ M24 ไม่
เอาไม่รู้จักเหรอ
M7 M27
ไปดูดิไปดูดิ
ไม่ ขับข้างนอกเอง ทำน้ำแป๊บปืน M27 ปืนอะไรวะ
ตัดมีคนมาด่ากูอ่ะแป๊บนึง ไป ประกาศมาก ด่าพี่เพจแล้วน้อง น้องยังไม่รู้สินะว่าพี่มีถุงมือธานอสอยู่ในมือ ไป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 
เราจะรักษาชีวิตได้ไงดี เขามีอะไรให้พี่ อะไร
หนึ่ง ใช้เมาส์อยู่ใช้เมาส์อยู่
<laughs> แล้วขอให้ได้ชนะนะคะ นะคะ
เอา
น้ำมันหมดพี่โก้เปลี่ยนดิ
เบียร์ buggy buggy
ผมขับเองพี่ภาษาให้
ไม่ต้อง <laughs> กูขับทีแล้ว ขอบคุณดาว20ดวงด้วยนะครับ พี่โก้ชวนนะสองเล่นต้องทักเฟซไปครับไม่ก็บอกให้ สองจะเล่นตอนไหนบอกใครก็ได้บอกให้สองทักมาหาผมก็ได้ครับ ผมขึ้นไม่ค่อยตรงเวลาครับ นัดไม่ค่อยตรงเวลาด้วยผม
ซ้ายมีดาเซียนะ
เหี้ยมันไม่มีคนเลยเหรอวะ
คนบอกแล้วแถวไมต้าคนมันลงแถวไมต้า
เครื่องบินมันบินลายไหน
นี่มันบินตัดนี่ก็พี่ลงเมืองเดิม
ใช่เหรอวะ ขอพิสูจน์อีกสักนิดนึง โหของยังอยู่เลยวะ จุกโอ้จุก
อ้าว
ของอยู่
แบบเหลือ10%น่าจะจบตามนี้
คุณเอ็มตี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณอนุชาติ10ดวงด้วยครับ มีน้ำมันป่ะเบียร์
ไม่
ก็ไปกินตีน้อยบ่อยจัง บ่อยจัดอืม ผมกินไม่บ่อยนะตีน้อยอะแต่เอิญกินบ่อยกว่าผมอีกครับ <laughs> มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เอิญอ้วนๆเนี่ยไปกินทุกวันเลย ไม่เจอคนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เนี่ยว่าเบียร์ไม่เห็นมีคนเลยค่ะมันทางไมต้าแล้วเนี่ย
พี่น้ ไม่ต้านะพี่ไม่ต้ามานี่ดิเจอคนแน่เลยก็
โอ้ ขอบคุณน้องสแตม10 ดวงนะครับ
เขาอาจจะขึ้นไปยาร์ดแล้วก็ได้พี่
เออนี่ไม่กินเนื้อสัตว์ครับ
ว้าว ก็ไปด้วย
โอ้
พี่ถีบผมลงรถทำไมอ่ะ
อ๋อได้ครับ
ยาร์ดพี่โก้ยาร์ดเต็มเลย พี่โก้ ยาร์ดคนเยอะมีคนบอก
โอเคโอเค
เห็นแล้วเห็นแล้วภาพค้างอยู่ใจเย็น รถ drop ป่ะพี่
ใช่เหรอวะ เดี๋ยวนี้มันมีรถ drop ตรงนี้ด้วยเหรอวะ
เออมันมีตั้งนานแล้วพี่
โอ้โหรถค้น ตูเปิดอยู่เลย เดี๋ยวไปหา airdrop ก่อน
ก็ ทุกฟาง ฟางเส้นสุดท้า
สวัสดีครับ
ย
สวัสดีครับคุณลิน
ตอนตะวันบ่ายคล้อยลง
วันนี้ผมไม่น่าเปิดไม่น่าเปิดแบบเมื่อวานครับ มากับเบียร์สองคน จะเจอคนปะวะวันนี้
บอกว่ายัดคนเยอะพี่โก้ยัด
นี่ไงกำลังเลี้ยวไป
ผมสัมผัสได้ถึงพลัง
รถมันยังอยู่อยู่เลยนะเบียร์ยาร์ดอ่ะ
สวัสดีครับและสวัสดีน้องแตมด้วยนะ
สวัสดีค้าแบบ
ขอบคุณน้องแตมดาว10 ดวงด้วย
เฮ้ยมีรถคนเหรอ
ผมสัมผัสได้ถึงพลังงาน
เบียร์
ซ้ายซ้าย ขวามาตัวหนึ่งไว้พี่โก้
หลังหลังหลัง เอาได้ปะ
หมด
จูฮู น่าจะเล่นฮะตอนดึก เขามาทำอะไรกันที่นี่นี่
บอกแล้วผมเห็นพลังงาน
ไป อุ๊ยน้ำมันจะหมดว่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนรถกัน
พี่เบียร์ยิงหนูอ้าว ไม่ได้ยิง
ไอเบียร์มึงยิงคนเดียวเลยกูไม่ได้ยิงใครเลยจะ
ผมไม่ได้ยิง ไม่รู้เรื่อง เราจะไม่ยอมให้ใครยิงยกเว้นเบียร์ใช่เหรอครับ มาเลยครับ อยู่ไหนครับ
โอ้ยขอบคุณนะน้องฝนสอบเสร็จหมดแล้วเหรอครับ
บอกที่อยู่มาเลยครับ
คือ
อยากให้ยิงเข้าในเกมหรือยิงเข้าหัวใจครับปิ้วปิ้ว น่ารักปะน่ารัก
เฮ้ยไอเบียร์คนดูเขาอยากเห็นกูเล่นเอดับถ้าเจอเอดับมึงอย่าเก็บนะ
จัดไปมีปืนจานแล้วพี่จะเล่นอะไรพี่ก็เล่นเลย
ไปเลย
แบตเหลือ9%วะ แก
เอ้าไอดับไปไหนวะ
ทำอะไรมาก็
เห็นปะ
อะไรวะพี่ นี่ไงไอ้ดอก
ไอดับอยู่ไหน
นี่ไง
อ๋อ
นี่ไงเอดอก แล้วพี่จะขับรถไงต่อวะ
เอ้ยให้รู้ว่าเรา เอ้ามันต้องขับเดิน <laughs> ให้รู้ว่าเราคือเจ้าของแอร์ดรอปนี้ มันขับได้ไหม ยิงให้โลกรู้ว่าของจริงเป็นยังไง
ยิงไปแล้วแถมเก็บศพเรียบร้อย
รอเลยเบียร์เดี๋ยวก็มีคนมา
คนละเข่าแล้วนะพี่การฝั่งนู้นแล้วผมการฝั่งนี้
เฮ้ยเล่นด้วยกันเดี๋ยวล้ม
เนี่ยตรงนี้ไงแค่เข่านี้ไง
ล้มแล้วมันชุดอ๋อ ได้ได้ได้ เฮ้ยหลุมตรงนี้มันหายไปแล้วว่ะเบียร์
หลุมอะไรวะ
หลุมนี้ไงแต่ก่อนตรงนี้มันมีหลุมไง
ไม่มี
มีแต่ก่อนตรงนี้มีหลุมหลุมที่แอบเนี่ยตรงที่คุณนั่งยองอยู่เนี่ยแต่ที่ก่อนมี
มันคนละหลุมป่ะพี่
ฮะ หลุมเดียวกัน
ใช่เหรอวะ
เออฮะ
มงเด้งขึ้นมาเลย
โอเคครับ
อะไรขนมปัง
ขอบคุณดาว 1500ดวงจากคุณดีด้วยนะครับ ขอโทษขอโทษที่ผมไม่เห็นนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ เจอคนว่าเบียร์
ไม่เจอเลย
เฮ้ยเบียร์วงข้ามวงข้าม
อะไรขนมปังเป็นไรอ่ะ ไม่อยู่ดีๆไม่หางตกเฉยเลยพี่โก้ขนมปัง
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
มันซึมเศร้า จริงไม่ได้ขนมปัง
คนไปไหนหมดก็ไม่รู้ว่ะทุกคน
อุ้ย พี่โก้
อะไร
พี่ดูพื้นที่ตรงนี้ที่เล่นดิ อ้าว
เออ ถือว่าก็มันก็ไม่ค่อยโกงเท่าไหร่นะเราต้องอยู่ฝั่งฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งนี้โกงกว่า
แต่มันดีอ่ะ
มันยิงกันอยู่ไหนวะเออ
ดีกว่าพื้นที่โล่งๆที่มันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อยากจะรู้ว่าคนอยู่ไหน
เล่นมากๆเมื่อยคอป่ะพี่โก้
เคยเล่นกับน้องไทม์นะ เมื่อยเมื่อยเมื่อยแขนตอนนั้น
เดี๋ยวเมื่อยคอเมื่อยหลังไม่เมื่อยแขนนะ
มันยิงกันอยู่ไหนวะเนี่ย
รถขวาพี่โก้
เฮ้ย ฝั่งไหน
นู่นด้านล่างปั๊มอะ
ปั๊มเหรอ มีคนเหรอ
ปั๊ม อ้าวรถดับนี่หว่า
ต้องมันรถดรอป
เจ้ามันผม พี่ขับดีๆหน่อย ล่ามาล่ามามันเจ็บมาก เอาดิเอาดิ
เจ็บมากมันเจ็บมากตาม
มันเจ็บมากไปเร็วเร็วมันตายแน่นอน
มันขับไปไหนแล้ววะ
นู่นนู่นนู่น
ยังไงตามไป
ตายแน่มันตายแน่ขับล่ามัน
จะล่าพวกเรามันตะกี้กูยิงเข้าหัวมันแล้วด้วย
ผมยิงเข้าหัวไปสองตัวแล้ว
อะไรวะ
ซ้ายซ้ายพี่โก้ซ้ายมันจะรับเพื่อนซ้ายพี่โก้ มาเร็ว
ขับรถขับรถมันขับหนีเพื่อน
มันขับไปหาเพื่อนมันเร็วโอ้น้ำมันทั้งหมดอีก ก็เราต้อง buggy แล้ววะพี่ไปขับ buggy ดิ
เออ เชียบโอ้โห
เร็วเชื่อมั่นในผม
กูยังไม่ได้ปั๊มยาน้ำเลย
ไปซ้ำเพื่อนมันก่อนก็ได้นะพี่แต่มันต้องย้อนไปหาเพื่อนมัน
มันไปไหนแล้ววะ
Enemies ahead!
เพื่อนมันน็อก
เออกระทะตีหัวเพื่อนมันก่อน
ต้องเลยพี่ดึกๆนี้ก็ไม่ต้องตีแล้ว
เพื่อนมันอยู่ไหนวะ บางอาจจะกลับมาชุบเพื่อนเหรอ ไหนวะเพื่อนมัน
ดูไงขวาพี่โก้เต็มเลย
ที่เราตาม เฮ้ยเฮีย เบียร์มึงขับรถไปเบียร์มึงขับรถไปขับรถไปขับรถไป
น็อกหนึ่ง
สวยเบียร์
น็อกสองเหลือหลังบ้านตัวเดียว หลังบ้านเบียร์ตัวเดียว
ตาย
หมดแล้วเหรอ
มันชุบหมดเลยเหรอวะเออหมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว หน้าเบียร์หน้าเบียร์มีตัวหนึ่งพี่โก้ ในบ้านตัวหนึ่ง คนละตี้เหรอวะ
เออพี่
มีตัวหนึ่งพี่โก้ อ๋อ
โอ้ สวย
ภาระป่ะภาระป่ะ ฮอต
แล้วมันวนกลับมาได้ไงวะเบียร์
ก็บอกแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องวนกลับมาที่เพื่อนมัน คนละตี้กันพี่ในบ้านอ่ะ
เหรอ
ใช่
จะได้เล่นเอดับปะวะมัน เบียร์เอาบักกี้ไป
แบตเบียร์จะหมดแล้วใช่ครับ แบตเบียร์เหลือ6เปอร์
เออโชคดี เข้าวงเข้าวงแล้วไปเล่นหลุมตรงนั้นได้นะเว้ยเบียร์
ได้ดิ
ตรงข้ามเรามีคนตรงนี้ตรงนี้ตรงตัวอา
โอเคโอเค มันยิงเหรอวะพี่
กูเห็นรถมัน
โอ้โห โอ้โห
จะได้ใช้ตอนไหนแล้วทุกคน ไปเจอคนนึงวิ่งอยู่
ตรงไหน
เห็นผมด้วยวะ ตรงไอ้นี่เลยทานน้ำ
ผมเห็นแล้ว อุ้ยมันมีตัวนึง กระเด็น
เฮ้ยมันหลบได้ไงวะ
จะตายแล้วพี่โก้ สวยเหลือริมน้ำตัวหนึ่งตัวไกล
น็อกหมดแล้วน็อกหมดแล้ว เฮ้ยตรงนี้มันชุบ
เห็น
Watch out!
กันเบียร์
เห็นเห็น
I got supplies.
แล้วมันชุบกันอยู่
เดี๋ยวเบสขึ้นเนินหัวซ้ายนะ
อืม
มองไม่เห็นว่ะพี่โก้ แป๊บ ไม่เห็นนะ
อยู่งั้นแหละ อยู่งั้นแหละ
เดี๋ยวรอสโมกแป๊บ ว่ายน้ำกลับว่ะพี่
ใคร
พวก
Enemies ahead!
มันเหรอ
มันว่ายน้ำกลับสองตัวเลยใช่
อืม วงเรามันจะว่ายกลับทำไมวะ
ตัวซ้ายใคร มันลงในน้ำไปอ่ะไม่รู้ลงไปทำอะไร
หาเพื่อนหาเพื่อน เฮ้ย airdrop มาอีกแล้ว ไก่เข้ากับมีทนาย
มันว่ายน้ำไปไหนกันวะเนี่ย
ไปไหนวะน่ะไม่มีไม่มีอยู่แล้วนะไม่เห็นละ
ไม่มันว่ายน้ำลงไปแล้วผมเห็นมันว่ายน้ำลงไป นู่นไงขึ้นนู่นแล้วพี่โก้
เบียร์เบียร์มีคนปาควันมาหากูเบียร์ เบียร์เบียร์มีคนปาควันมาหากู
ตรงไหนหมดแล้วตรงเนี้ยเหลือสอง สามตัวพี่
ไม่ตรงที่กูมีคน
ผมอ้อมไหนได้ปะ ขึ้นกดขวากดหัวมันได้ปะ
อยู่บนหัวเออขึ้นกดหัวมันเลย อยู่แถวไหนสักที่นี่แหละแถวนี้แหละ รู้นะว่าแอบดูเราอยู่
ไม่เห็นว่าพี่บอก เห็นตัวแล้ว
อยู่ในควันเนี่ย
น้องหนึ่ง
ไหว จะมาล่อซื้อกู ควันมันนานจังวะ <laughs> ควันทำไมควันมันนานจังวะ เห็นยังเบียร์
ไม่เห็นพี่อีกสองตัว หาบ่เจอ
เป็นไหนหรอวะ ไม่มีเลยวะตรงเนี้ย
ไม่ไม่ตกใจไม่ตกใจ
เอ้าไม่เห็นเหรอวะ เรามาคนเดียว
มาทำไมไอ้บ้านนาละนวลน้อง
คนอยู่ไหนเอ่ยคนอยู่ไหนเอ่ย
อุ้ย โอ้ย กูมันอยู่ฝั่งหลังผม ยิงมาดิพี่
มันรอดได้ไงวะ
เนี่ยตรงเนี้ยแหละ
Enemies ahead!
ไม่ตายอ่ะพี่ ผมจะยิงแล้วนะ
เออมันเจ็บแล้ว
อ๋อ
น่าจะเป็นแก๊งเดียวกับที่สโมกมาจะเอากูอะเบียร์ เดี๋ยวยิงเขาก่อน
โอ้โห AW ยิงกูด้วยอย่างชอบเลยวะ
โอ้ลาดลาดชัวร์
อะไรวะเขาบอกตั้งใจเล่นก็หาว่าล้านโอ้โอ้
โอ้ดู damage ก็รู้ว่าลาด
นี่ไดมอนด์ไอ